สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด มกราคมนะคะ เดี๋ยวพามาดูที่ time frame Daily เลย กรอบราคาของ Daily นะคะ เมื่อวานเป็นกรอบเดียวกับ Weekly วันนี้เซตตัวขึ้นมาใหม่ที่ หนึ่งแปดสองเก้าจุดศูนย์สี่ ด้านบนนะ ด้านล่างยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นมันกำลังเล็งหาอยู่ว่าตรงไหนจะเป็นกรอบล่างของ Daily นะคะแต่ระยะถัดมาของ Support ที่เรามองเห็นใน Time Frame Daily คือแถวบริเวณ แอล เอ็ม เอ สองร้อย เนาะ แถวนี้ก็ประมาณแถวราคาที่เท่าไหร่มาเช็คกันหน่อยซิ เล็งอยู่ว่ามีโอกาสลงมาถึงหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณแถว หนึ่งเจ็ดเก้าแปด นั่นเองนะคะ แล้วก็กรอบล่างของ Weekly ก็เป็นที่เดิมที่ หนึ่งเจ็ดแปดสองจุดสี่แปด นะ เมื่อวานราคาทองคำนะครับ เลือกที่จะลงมา test กรอบล่างของ Time Frame สี่ ชั่วโมงของเมื่อวานนั่นเองนะคะ เพิ่งจะ test ไปล่าสุดเนาะ เอ่อ มาดูแรงซื้อแรงขายที่ Time Frame นี้นะ แรงซื้อไม่มีแล้วนะคะ แรงขายกำลังก่อตัวมานะคะ แต่ยังไม่เยอะ แต่ใน Time Frame ย่อยอาจจะแรงก็ได้ ไปเช็ค Time Frame ย่อยกัน ที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่เราบอกว่ามันกำลัง test นะคะ กรอบล่างของสี่ชั่วโมง ซึ่งเป็นกรอบเดิมกับเมื่อวานนะ ที่ หนึ่งแปดหนึ่งสามจุดศูนย์หนึ่ง นะคะ ตอนนี้มาแรงเลยทีเดียวนะคะ กรอบด้านบนของ หนึ่งแปดสองสามจุดหนึ่งสอง นะคะ อยู่ อ่า ของ สี่ ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ทำไมมันลงแรงขนาดนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ bond yield นะคะ ค่อนข้างที่จะดีดตัวขึ้นสูงนะทุกคน ทำไม bond yield ดีดตัวขึ้นสูง อ่า ไปเช็คข่าวมาเขาบอกว่านักลงทุนกำลังกังวลนะคะ เกี่ยวกับกลัวว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะคะ ทำให้ตัวของ bond yield สหรัฐอายุ สิบ ปีนะคะ ดีดตัวขึ้นแรงมากนะคะ พอ bond yield มันดีดขึ้นไปแรงเนี่ย ช่วงนี้มันก็จะทำให้ดอลลาร์แข็งค่านั่นเองนะครับ โอเค แล้วทีนี้มาแรงขนาดนี้เนี่ย แรงขายมาเต็มที่เลย แรงซื้อไม่มีเนี่ย มีโอกาสจะไปต่อถึงไหนระยะไหนเป็น support ถัดไปนะคะ มาเช็คกันนะคะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ เพิ่งจะมาถึงแนว support เก่าเนี่ย เพิ่งจะ test ไปแถว หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง นะ เพราะฉะนั้นเลเวลถัดมาของ support นะคะ จะอยู่บริเวณนี้เลยนะคะ แถว แอล เอ็ม เอ สองร้อย นะคะ ที่แถวแถว อ่า หนึ่งแปดศูนย์ห้า นะ แต่ว่าสุดระยะสวิงวันนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์สองจุดเก้าศูนย์ นะคะ ก็มีโอกาสถึงสุดระยะสวิงอยู่ทีเดียวนะคะ แต่จะไปปรื๊ดเลยหรือเปล่านั้นยังไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ใครที่ เอ่อ เซลล์อยู่ก็ถ้า ถ้ากำไรแล้วพิจารณาเก็บเป็นระยะก็ได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นการ test support นี้นะคะ บริเวณนี้แท่งแรกนะคะ เพราะฉะนั้นจะ confirm ว่ามันจะไปสุดระยะสวิงหรือว่าไปถึง แอล เอ็ม เอ สองร้อย หรือเปล่าก็เราดูแท่ง สี่ ชั่วโมงถัดไปก็ได้ หรือว่าดูแรงขายก็ได้ บางทีมันอาจจะปรืดเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ตัดสินใจประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ชัวร์คือแบบ แท่งถัดไปนะครับ ถ้ามันเปิดใต้ หนึ่งแปดหนึ่งสาม เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะไปถึงข้างล่างสูงนั่นเองนะจ๊ะ โอเค อันนี้คือเข้าใจ concept นะ ถ้าเอาชัวร์หรือว่าหาจังหวะเข้า sell ต่อก็มองประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าใครกำไรมาแล้วพิจารณาเก็บก่อนตามระยะ support ก็โอเคอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค วันนี้ดูข้างล่างเขาแรงบอกเผื่อไว้ก่อน เผื่อเอ่อถัดจากระยะสวิงแล้วไปไหนอีกอะไรอย่างนี้นะครับ เลเวลถัดมาของ support ใกล้ๆนะครับเผื่อแหลมสุดระยะสวิงก็แถวนี้นะคะ หนึ่งเจ็ดเก้าแปดถึงหนึ่งเจ็ดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็ข้างล่างนู่นเลย หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ แล้วก็กรอบล่างของ weekly ที่ หนึ่งเจ็ดแปดสอง เนาะ โอเค ทีนี้เห็นภาพรวมแล้วแหละว่าตอนนี้แรงขายที่ สี่ ชั่วโมงอ่ะมาแรงมากนะครับ แต่เทรนด์เขายังเป็นขาขึ้นอยู่นะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นระยะใกล้สุดตอนนี้คือของ support คือเขาอาจจะลงมา test อาร์ เอ็ม เอ สองร้อย หรือลงสุดระยะสวิงได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็มีโอกาสค่อนข้างสูงอยู่ทีเดียว เพราะว่าตอนนี้ราคาเริ่มถูกกดมาลงใต้รั้วนะคะ เพราะฉะนั้นเลเวลถัดมาของเขาที่อยากจะทดสอบคือบริเวณนี้ แต่จะไปช้าไปเร็วก็ดูจังหวะมันด้วยนะ เหมือนตามที่บอกไปเมื่อกี้ ไปดู เอช หนึ่ง time frame ย่อยหน่อย time frame ย่อย เอช หนึ่ง นะคะ ตอนนี้กดราคาลงมาใต้ แอล เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็เหมือนที่เราเห็นในภาพใหญ่เมื่อกี้นี่แหละว่า ราคากำลังทดสอบ support หนึ่งแปดหนึ่งสาม ถึง หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง นั่นเอง มาแรงเลยทีเดียวนะครับ แรงขาย แต่ว่า สามสิบ นะจ๊ะทุกคน ตอนนี้สัญญาณ over มัน balance กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดูจังหวะด้วยเผื่อแบบว่าเฮ้ยตาม sell ตอนนี้แล้วอยู่ดีๆก็ย่อแรงแรง <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ให้ระวังอยู่ทีเดียว ถ้ามันย่อแรงแรงนะคะ จุดแรกที่จะเป็น resistance ของคุณได้ก็คือ support ที่มันเลยลงมาแล้วนี่แหละ คือตรงนี้ หนึ่งแปดหนึ่งสามจุดศูนย์หนึ่ง กับ หนึ่งแปดหนึ่งห้าจุดหนึ่งห้า นะคะ แล้วก็กรอบด้านบนของ เอช หนึ่ง กับ สี่ ชั่วโมงอันเดิมอยู่บริเวณ หนึ่งแปดสองสอง ถึง หนึ่งแปดสองสาม นะ โอเค กับด้านบนของ Daily นะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับ ที่ หนึ่งแปดสองเก้า บอก บอกทุกระยะ แล้วกัน ตอนนี้ดูแบบลงแรงมาก แต่ก็อย่าลืมที่จะเช็คด้านบนด้วยนะครับ กรอบด้านบนของเอ่อ weekly หนึ่งแปดสามหนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะ แล้วก็สุดระยะสวิงนะคะ แถวแถวนี้แหละเลยขึ้นไปอีกนิดนึง ที่ หนึ่งแปดสามสองจุดหนึ่งเก้า นะครับ โอเคนะคะ เห็นแล้วล่ะว่าวันนี้คือราคาแบบว่ากำลังถูกตบลงมาอย่างแรงเลยทีเดียวนะคะ โอเค โชคดีนะคะ หาจุดเข้าให้ดีๆ หาจังหวะออกให้เจอแล้วกัน ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายจ้ะ